อย่าทำตัวให้คุ้นเคยกับที่นี่มากเกินไปนะ เราจะอยู่ที่นี่อีกไม่นาน
บางครั้งฉันคิดว่าตัวเองถูกสาปจากสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อหลายร้อยปีก่อน
นี่ เธอที่เพิ่งย้ายมาใหม่นี่ เธอไม่ต้องกลัวเราหรอก
นายต่างหากที่ต้องกลัวฉัน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริส NERD หนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่องสาปอสรพิษ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับแอนนาที่เป็นเด็กผู้หญิงที่มีโชคชะตาแปลกประหลาด เธอมีสายเลือดของราชางูโบราณ ครึ่งมนุษย์ครึ่งงู หากแอนนาถอดแหวนที่ควบคุมร่างงูของเธอออก เธอจะกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่มีผมเป็นงู และเพียงได้สบตาเท่านั้นก็จะทำให้ใครก็ตามกลายเป็นหิน แอนนาและสุทัศน์พ่อของเธอต้องย้ายที่อยู่บ่อยๆ เนื่องจากเขากลัวว่าโลกจะค้นพบว่าลูกสาวของเขาเป็นสัตว์ประหลาด หลังจากการมาถึงของแอนนาและพ่อของเธอ สิ่งมีชีวิตและมนุษย์จำนวนหนึ่งก็กลายเป็นหิน เบนจามินจาก ดี เอส ไอ กรมสอบสวนคดีพิเศษ สืบสวนคดีฆาตกรรมประหลาดที่วิทยาศาสตร์ไม่สามารถอธิบายได้ และไม่มีแรงจูงใจที่ชัดเจน แต่แล้ววันหนึ่งแอนนาได้พบกับก้าวเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ๆ เขาเป็นผู้ชายหนุ่มผู้โดดเดี่ยวที่ถูกเพื่อนๆรังแกอยู่เป็นประจำ ทั้งคู่ใกล้ชิดกัน และเริ่มรู้สึกดีต่อกัน แม้ก้าวจะพบเรื่องที่แอนนาเป็นสัตว์ประหลาดก็ไม่ได้กังวลแต่อย่างใด แต่ทั้งคู่ไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังทำในสิ่งที่ต้องห้าม แอนนาและก้าวจะฝ่าฟันอุปสรรคชีวิตเหล่านี้ไปได้อย่างไร ติดตามได้ในสาปอสรพิษ สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และ เอส เอฟ Cinema ครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริส NERD หนัง หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องสาปอสรพิษ ก่อนที่ผมจะเข้าไปรับชมภาพยนตร์นั้น ผมคิดว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะเป็นแนว horror น่ากลัว แต่ที่ไหนได้หนังเรื่องนี้เป็น comedy แอคชั่นดราม่าโทนสีของหนังมีความมืดมนอยู่ตลอดเวลา ซึ่งตรงข้ามกับลักษณะนิสัยของตัวละครหลายคนที่อยู่ในภาพยนตร์เรื่องนี้ ตัวละครที่น่าสนใจที่สุดคือตัวละครของแอนนา ตัวหนังปูพื้นฐานมาดีเกี่ยวกับเบื้องหลังของแอนนาทำให้ผมรู้สึกอิน และอยากเอาใจช่วยตัวละครแอนนาเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังมีบางส่วนที่ผมไม่ชอบเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ คือภาพยนตร์เรื่องนี้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวก็ตลก เดี๋ยวก็ดราม่า เดี๋ยวก็ตลก เดี๋ยวก็จริงจัง เดี๋ยวก็ซีเรียส อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงสับไปสับมา จนบางครั้งผมก็หงุดหงิดและก็รู้สึกน่าเบื่อบ้าง ในบางจังหวะ แล้วตัวบทหนังเองก็ไม่ได้ส่ง impact อะไรเกี่ยวกับตัวละครก้าวเลย ทั้งๆที่เป็นพระเอกของเรื่อง แต่กลับจืดจางเป็นอย่างมาก และปัญหาอีกเรื่องหนึ่งของหนังเรื่องนี้คือความสมจริง ฉากที่มีการใช้โทรศัพท์มือถือ ตัวละครกำลังโทรสนทนา แต่สิ่งที่ผมเห็นกับตาก็คือ ในโทรศัพท์นั้นไม่ได้มีสายของใครอยู่ เป็นหน้าจอวอลเปเปอร์โล่งๆ ผมก็เลยสงสัยว่าคนตัดต่อหรือผู้กำกับปล่อยผ่านจุดนี้ไปได้ยังไง แล้วตัวหนังเองต้องการให้คนดูนั้น เชียร์ใครและเข้าข้างใครกันแน่ ตอนท้ายเรื่องทำให้ผมสับสน ว่าฉันควรจะเข้าข้างแอนนา หรือควรเข้าข้างตัวละครที่ต้องการที่จะฆ่าแอนนา ทุกอย่างมันดูงงสับสนไปหมด พอดูจบก็ยิ่งงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไงต่อ เป็นหนังที่ทิ้งปมปัญหาไว้ แต่ก็ไม่ยอมเคลียร์ให้ชัดเจนในบางเรื่อง แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม โดยรวมภาพยนตร์เรื่องสาปอสรพิษถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่ดี ดูได้ในระดับกลางๆ ถ้าจะถามว่าภาพยนตร์เรื่องนี้คู่ควรแก่การดูในโรงภาพยนตร์ไหม คำตอบของคริสNERDหนังก็คือควรครับ หากคุณชอบรีวิวนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon แปด เพื่ออัปเดตข่าวสาร และคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ